ครับ
ครับเพชรอุบล ส.เทียนชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจเล็กเมืองนนท์ครับ
ออกมาซ้อมที่สจเล็กอยู่ที่นี่นานยัง
ครับผม มาอยู่นี่เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าแล้วแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วมั้ง
ครับ สิงห์ดำแล้วก็สองพยัคฆ์
ก็เพื่อพี่น้องๆในค่ายที่นั่นช่วยเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ 23
สูงเท่าไหร่เอ่ย
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
65
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้ต้องมาเจอไทยนะ
ครับ
บอกล่าสุดต่อยกันที่ต่างจังหวัดไว้
ใช่ครับ
วันนั้นเป็นไง
วันนั้นแพ้น็อกเขามาครับ
พลาดแต่แพ้น็อกมาโดนอะไรเขาวันนั้น
ครับ โดนหมัดครับ
อ๋อจังหวะพลาดพอดีแต่วันนั้นปล่อยต่อยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้เลยมาช่องเจ็ดเลยแก้มือช่องเจ็ด
ใช่ครับ
เคยมาต่อยช่องเจ็ดไหม
ยังครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ครับ
ถามจริงตื่นเต้นไหม
ไม่ครับ
สบายสบายเลยนะแต่วันนี้มาชั่งต่อย
ครับสบาย ใช่ครับ
วันนี้ต่อยที่เวท 136เมื่อเช้าสอบหนักยัง
36ครับ ยังครับผม
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาขาดครับ
มาขาดมาสบายเลย
ใช่ครับมาสบาย
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
80%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาล้างตาเขาเลย
ใช่ครับ
เอาชนะได้ไหมคิดว่า
ได้ครับผม
วันนี้มันวันนั้นไม่เหมือนกันเนาะวันนี้พร้อมเต็มที่
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
3 โลครับ
ประมาณ ต่อยมวยไทยมาเท่าไหร่ละ
200-300ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
อุดรครับ
เด็กอุดรอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับโลนี้หน่อย
ฝากชาวอุดรด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ
โอเค